อย่างนี้ครับไอ้เรื่องชีวิตของพี่ชองหรือพี่ชุมเนี่ยเดี๋ยวเราว่าทีหลัง มีหลายคนอยากรู้เรื่อง การผ่านความตายมากเดี๋ยวขอข้ามเลยนะข้ามเรื่องงานมาก่อนเอาที่สำคัญดีกว่าพี่ชุม
อืม
ล่าสุดที่เพิ่งผ่านมาแบบหลังจากผ่านความตายมาหนึ่งครั้งสมัยม.2
อืม
อันนี้ผมถือว่า
แต่คุณก็เพิ่งรู้
น่า จะตายไปแล้วนะ
ตายไปแล้วในครั้งที่หนึ่ง
ไม่อันเนี้ยครั้งล่าสุดเนี่ยผมว่าพอรวมญาติแล้ว
ครั้ง
เพื่อนเตรียมชุดดำแล้วเตรียมสั่งหลีดแล้ว
เออ เออ เออคนที่66ผมจำได้เลย แล้วหวยแม่งออกงวดที่แล้วงวดสองงวดที่แล้ว66
เกิดอะไรขึ้นอ่ะอันนี้หลายคนยังไม่รู้รายละเอียด
เอ้ยคุณแก้วจำได้ไหมผม นำพระ
ไอ้นี่พระแม่ธรณี
แม่ธรณี บีบมวยผมซึ่งทรงท่านเนี่ย ใส่ชุดสีเขียวแต่คุณเป็นคนแนะนำผมไงว่าเฮ้ยท่านอยู่กับคุณเป็น 14ปิดทองได้เลยท่านขึ้นเป็นเทพแล้ว
ปิดทองเลย อัญเชิญมา
เชิญมาเลยผมก็ไปไงผมก็ติดทองกับคุณแก้วทั้งวันเลยเช้ายันเย็นเลยได้ไหม
จากร้าน ใช่ใช่
แล้วพอกลางวันเนี่ย พระท่านก็เชิญไปกินข้าวไงแต่บางทีอาหารบางมื้อเนี่ยอาหารบางอย่างเนี่ยอาจจะเป็นอาหารที่เก่าหรือไม่สุกไม่อะไรเราก็ไม่รู้นะ
เพื่ออาหารที่ชาวบ้านมาถวาย
ใช่ใช่ผมคิดว่าเป็นลูกชิ้นปลาผมคิดนะ นี่ผมก็ไม่เป็นไรเพราะเราแข็งแรงไงแต่พอขับรถกลับกรุงเทพแล้วกลับพัทยาเนี่ยรู้สึกว่า ไตมันขยับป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 ับไอ้ความคิดของผมเนี่ยคิดว่าอ๋อ อาหารเป็นพิษแน่ๆเลยเพราะว่ามีการถ่าย นะผมก็คิดว่าเดี๋ยวไตมันจัดการเอง นะตั้งแต่2 ทุ่ม นะ2 ทุ่มขยับขยับ ก็คงจะจัดการเอง มันสั่นทั้งคืนเลยเว้ย มันขยับทั้งคืนเลยเว้ย จน8 โมงเช้าแม่งนิ่ง เราก็ดีใจ โอ้โหเสร็จแล้วมันจัดการเชื้อโรคให้กูเรียบร้อยปรากฏว่าร่างกายมันขยับไม่ได้แล้ว นิ่งแล้ว ผมก็หยิบโทรศัพท์มือถือมา กดไลน์ไปให้ลูก ว่าพ่อขยับไม่ได้ช่วยมาดูพ่อหน่อย ลูกก็มาถึงก็หิ้วปีกไปโรงพยาบาล
ตอนนี้มีสติอยู่
มีสติกันวันที่23 มีนา
ไม่เจ็บไม่ปวดเพียงแต่ไม่รู้สึก
มันไม่รู้สึกอะไรแล้ว23 มีนาคือเจ็บเฉพาะเจ็บที่ไตเขามันขยับแบบปับปับปับตับไตเนี่ยมันขยับอยู่23 มีนา ปีนี้นะปี66เนี่ย23 มีนาเนี่ยผมจำได้เลยก็พาเข้าไปโรงพยาบาล หมอบอกมาช้าไป วิเคราะห์ไปแล้วเนี่ย วิเคราะห์ไปว่าไตวาย
อืม
ไตวายมีสารตกค้าง ลำไส้อะไรระบบร่างกายทำงานผิดปกติและติดเชื้อในกระแสโลหิต
ไม่รอด
โอกาสรอดน้อยแม่งไม่รู้รอดเปล่าไม่รู้ไง
ไม่รอด ไม่รอดไม่รอดไม่รอด
ก็ทีนี้จากโรงพยาบาลบางละมุงเนี่ยซึ่งอยู่พัทยาเนี่ยเขาก็ส่งไป
อืม
ส่งไปโรงพยาบาลเมืองชล
อืม
แล้วคุณเชื่อไหมเครื่องมือที่เขาส่งเนี่ยแม่งเหมือนเอาไปเชือดแท้ๆเป็นเครื่องแอมบูแม่งบีบมีเหี้ยแล้วก็มีค้ำปากนะ
ต้องบีบต้องบีบ นะเออ เอาเพื่ออะไรอ่ะไม่ให้กัดไม่ใช่
ไม่รู้หายใจไม่ได้เลยกินน้ำก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ผมตะโกนตลอดทางน้ำ นะมันทรมานมากนะ
แต่เราขยับไม่ได้เหมือนเดิม
มันไม่มีไม่รู้แล้วแต่เราพูดได้แค่ได้มีสติว่าถูกเคลื่อนย้าย
อืม
แล้วมีแบมบูแล้วก็เราก็พูดแค่น้ำน้ำก็ไม่มีใครให้น้ำกิน
อืม
เราก็ขอน้ำนะ
เขาอาจจะกลัวสำลักก็ได้อ่ะใช่ไหมเออเออ
ไม่รู้เขาอาจจะคิดว่าอย่างนั้นเราไม่รู้หรอกฮะว่าเกิดอะไรขึ้นแต่พอไปนั่นแล้วเนี่ยผมตอนไปก็จะเที่ยงคืนแล้วผมได้ยินว่าหมอพูดว่า เส้นมันช็อกหมดแล้วนะ
ฮะ
เจาะอะไรไม่ได้แล้วนะ ต้องเจาะคอ
โอ้
ทีนี้ถ้าเจาะคอเนี่ยมันเรื่องใหญ่นะ
เออ
เจาะคอนี้อาจจะต้องติดเตียงตลอดชีวิตนะ
เออเป็นไปได้
แม่ผมบอกว่าไม่ให้เจาะ ก็ถ้าไปก็ไปถ้าปั๊มแล้วไม่ขึ้นก็ปล่อยไป
นี่คือเราได้ยิน
ไม่เขามาบอกที่หลัง
อ๋อ
ผมไม่รู้ไม่ให้เจาะคอเขาก็พยายามเจาะเส้นจนได้แต่ผมรู้แค่ว่าระโยงระยางหมดเลย หมอนี่หมอเมืองชลนี่แบบได้ยินเสียงอะไรจะยังพูดอย่างนี้คือเราไม่รู้เรื่องนะหมดสภาพนะ ผมรู้
ตาไม่ลืมไม่เห็นภาพแต่
ไม่เห็นเลยก็ได้ยินเสีย
ได้ยินหูอย่างเดียวอ่ะ
ง ผมพูดแค่น้ำนะคืออยากกินน้ำ คุณคิดดูผมกินน้ำเยอะมากวันละ
คอแห้งเออ
4-5 แล้วอยู่ดีไม่มีน้ำให้กินน่ะ ผมก็ลำบาก ผมว่านึกว่า ก็รู้แค่นี้แล้วสักพักก็ เขาเอาเข้าไอซียู ทีนี้แม่งไฮไลท์ตรงนี้เว้ย ในความรู้สึกที่อยู่ในไอซียูนะ
อืม
คือไม่รู้อยู่นานแล้วหรอไม่รู้หรอก
อืม
มีความรู้สึกว่าเราอยู่บนเตียง
อืม
เรานอนอยู่บนเตียงแค่ แล้วมีความรู้สึกเตียงหมุนได้ เตียงหมุน
เอาเหรอ
มีความรู้สึกนะฮะ
เออ
บางทีเตียงก็ตั้งท่านี้
อืม
เดี๋ยวเตียงก็ตั้งเอียง
เพราะด้วยน้ำหนักด้วยน้ำหนักด้วยอะไรใช่ไหมประมาณนั้น
เราคิดอย่างนั้น
อ๋อ
ความจริงอาจจะอยู่อย่างนี้ก็ได้ เราไม่รู้หรอกแต่ความรู้สึกเราเป็นอย่างนี้
เออ
แล้วก็มองเห็นไปเป็นน้ำนะเป็นคลื่นน้ำสีฟ้า วิ่งช้าๆคือคลื่นต้อง นี่วิ่งช้าๆแล้วมีควันขาวๆออกมา
เออ
ผมคิดในใจนะ โอ้โหโรงพยาบาลนี่มันดีเว้ย แม่งมาให้ออกซิเจน มันให้โอโซนมันให้โอ3
เออ
ควันขาวเลย นะเราก็ นะ สักพักหนึ่ง แม่งเห็น ปลา
อืม
เห็นปลาคุณเคยปลาตัวใหญ่ๆคือผมเนี่ยมีช่วงหนึ่งที่ผมเกษียณมาจากการบินไทยเนี่ยผมเอาเงินไปซื้อเรือสอบใบขับขี่เป็นกัปตันเรือแล้วผมก็พาฝรั่งไปตกปลา
เออ
แล้ววันนึงตกโอ้โหวันนึงแม่งแบบขอโทษทีเป็นสิบๆอะกลางเต็มหาดนะ
อืม เราไม่ได้ตกแต่เราเป็นคนพาไป
ไม่ตกเราพาคนพาไปตกเหมือนกันแต่น้อยใช่ไหม
อืม แต่เห็นปลา
ก็ต้องเห็นปลามันเลยเห็นปลาเห็นผู้หญิง คนที่เราเคยหักอกคนที่เราทำก็เสียใจ เห็นนก ที่เราเคยฆ่า ที่เราทุบหัว
เออ
คือเราเห็นหมดเลยไงเห็นเสร็จสิ่งหนึ่งที่เรารู้ว่าเราอ่านมามาก กู คงจะหมดบุญแล้วนะ กูตายแน่ คิดอย่างนี้ไง
เดี๋ยวโทษ ตอนกินปลาแรกตัวแรกยังไม่คิดอะไรใช่ไหม
ก็เริ่มรู้สึกแล้วไง
แล้วมา เริ่มมาเฮ้ย
ว่ามันมายังไงวะทำไมมันเยอะวะมันแตกคือเริ่มสติมันเริ่ม
มันมาหลายตัวเลยไหม เออ
เบลอแล้วก็เริ่มนึกขึ้นได้ว่าอ๋อ
อืม
กูคงจะหมดบุญชาตินี้แล้ว คงจะต้องตายแล้วเพราะเราอ่านหนังสือเยอะนี่กฎแห่งกรรมอ่ะเจ้ากรรมนายเวรก็ทวงแล้ว
อืม แล้วผู้หญิงที่มาผ่านมาก็คือในสมัยนั้น
ก็ได้อดีตไงฮะโอ้โห
ไม่หมายความว่ายังเป็นหน้าเดิม
คุณ โอ้โหแล้วกี่หน้าล่ะ
เป็นหน้าสมัยนั้นเดินมา
คุณจะเป็น
ด้วยอารมณ์ไหนมาด้วยนิ่งๆหรือว่ามายิ้มหรือมา
ต้อง มานิ่งๆมาแบบ
หรือตา
มาโกรธมาโกรธมางอนคุณอย่าลืมว่าผมเป็นดีเจตั้งอายุ20ถ้าผ่านผู้หญิงก็คงจะทำผู้หญิงอกหักนี่น่าจะเยอะนะ
ทะมึงทึง ใช่แน่นอนแน่นอนแล้วยิ่งอยู่พาเลทอีกใช่ไหม
แน่นอนแล้ว โอ้โหแม่งโอ้โหพาเลทอีก
เออ
คงไม่ต้องพูดถึงนะว่า
ถึงผู้หญิง
แล้วจะไม่รู้กี่คนที่เขาต้องผิดหวังกับเราแล้วเขาไปทำอะไรเราไม่รู้คือเนี่ยกรรมตรงนั้นแหละครับแต่ว่ากรรมที่เราไม่รู้ไง
เออ แต่เป็นหน้า
เห็นเลย
มาเกือบครบเลยเกือบครบเลย
ผมยังเคยเลย
ทั้งปลาทั้งนกทั้งคน
ผมยังเคยเดินเซ็นทรัลน่ะ
อืม
แล้วเจอเด็กหน้าเหมือนผมเลย คือคุณเนี่ยเด็กคนนี้หน้าของเรานะแต่พอมองไปแม่เขาเฮ้ย กูไม่เจอผู้หญิงนี้ด้วย แต่บางผู้ชายคนอื่นเราต้องเดินหลบ คือเราก็รู้ว่าเป็นอย่างเงี้ยรู้ไหม
อืม อ่า
คือเข้าใจนะ
ก็เริ่มภาพต่างๆคนเก่าๆเริ่มมาเวียนเวียนเวียนเอาละ
มัน เริ่มมาแล้วเราก็เริ่มรู้แล้ว คือเรารู้แล้วว่าชาตินี้ผมคงจะหมด
ทำใจแล้ว
ทำใจแล้วก็คงจะตายแล้วล่ะคิดว่าตายแล้วแต่ว่าเรื่องเรามีสติไง
อืม
เราก็ ขอขมากรรม ข้าแต่เจ้ากรรมนายเวร
อืม
ชาตินี้ข้าพเจ้าทำกรรมกับท่านไว้
อืม
ข้าพเจ้าไม่รู้ข้าพเจ้าขอโทษข้าพเจ้าขอขมากรรม ถ้าชีวิตข้าพเจ้า สร้างบุญในชาตินี้ไว้บ้าง
อืม
ขอให้บุญที่ข้าพเจ้าสร้างเนี่ย ขอยกให้ท่าน นะขอให้ท่าน ออกไปได้เลยนะครับบุญที่ข้าพเจ้ามี ใช่ไหม แล้ว ในภาพเนี่ยมันเหมือนคุณดูละครหนังนะละครเวทีอ่ะ
เออ
พอจบม่านแม่งปิด
นั่นเหรอ
จริงๆต้องตาย
มืดเป็นปิดแล้วคือมืดเลย
มืดเลยแล้วทีก็สว่างลืมตา ได้ยินเสียงหัวเราะ <laughs> ช้างชายอีก20 ปี
เฮ้ย
ผมลืมตาขึ้นมา ตอนนั้นเนี่ยขยับไม่ได้นะครับแต่ว่า สายยาง สาย NG ที่ เขาเรียกเอาข้าวเข้าทางหลอดเลือด
เออ ทางจมูกอ่า
อาจจมูกจเมิกช่วยหายใจอะไรก็เต็มไปหมดละ เจาะ เลือดอะไรก็ขยับหมดเลย